สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการนำเสนอเนื้อหาสาระที่เกี่ยวข้องกับการทำอุตสาหกรรมไม้สักของไทยในอดีต ซึ่งจะช่วยให้เพื่อนๆได้รู้ถึงกระบวนการต่างๆที่อาจเรียกได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์ของอุตสาหกรรมไม้สักไทยนั่นเองครับ ซึ่งจัดว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งเลยทีเดียว ปัจจุบันไม้สักเป็นที่รู้จักและได้รับการยอมรับ จากทั่วโลกว่า เป็นไม้ที่มีคุณภาพดีที่สุด จนได้รับฉายานามว่าเป็นราชินีแห่งไม้ครับ ไม้สักมีถิ่นกำเนิดอยู่ทางตอนใต้ของประเทศอินเดีย พม่า ไทย อินโดนีเซีย และหมู่เกาะอินเดียตะวันออก ไม้สักเป็น ไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ขึ้นเป็นหมู่ในป่าเบญจพรรณทางภาคเหนือ และบางส่วนของภาคกลางและตะวันตก คือในท้องที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน เชียงราย ลำปาง แพร่ น่าน ตาก กำแพงเพชร อุตรดิตถ์ พิษณุโลก สุโขทัย เพชรบูรณ์ และพิจิตร และมีบ้างเล็กน้อยในจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี และกาญจนบุรี ไม้สักขึ้นได้ดีทั้งในพื้นที่ที่เป็นภูเขาและในพื้นที่ราบ ที่ระบายน้ำได้ดี การเจริญเติบโตของไม้สักขึ้นอยู่กับความอุดมสมบูรณ์ของดิน โดยเฉพาะดินที่เกิดจากหินปูนผุพังจนกลายเป็นดินร่วน ไม้สักชอบมากและเจริญเติบโตได้ดี ดินมีความเป็นกลางและด่างเล็กน้อย ค่า pH ระหว่าง 6.5 ถึง 7.5 ปริมาณน้ำฝนระหว่าง 1,200 ถึง 2,000 มิลลิเมตรต่อปี ความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางไม่เกิน 700 เมตร และมีฤดูแล้งแยกจากฤดูฝนอย่างชัดเจน ซึ่งมีส่วน ช่วยให้ ไม้สักมีลวดลายที่สวยงาม ต้นสักหรือไม้สักเป็นไม้ผลัดใบขนาดใหญ่ ลำต้นเปลาตรง มักมีภูพรที่โคนต้น เรือนยอดกลม สูงได้มากกว่า 20 เมตร เปลือกหนา 0.30 ถึง 1.70 เซนติเมตร สีเทา หรือน้ำตาลอ่อนแกมเทา แตกเป็นร่องตื้นๆ ตามความยาวของลำต้น ใบใหญ่กว้าง 25-30 เซนติเมตร ยาว 30-40 เซนติเมตร ใบรีมนหรือรูปไข่กลับ แตกจากกิ่งเป็นคู่ๆ ท้องใบสากหลังใบสีเขียว แกมเทา มีขน ดอกมีขนาดเล็กสีขาวนวล ออกเป็นช่อใหญ่ๆ ตามปลายกิ่ง ออกดอกเดือนมิถุนายน ผลค่อนข้างกลม ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 1-2 เซนติเมตร ผลหนึ่งมีเมล็ด 1-4 เมล็ด เปลือกแข็งมีขนสั้นๆ นุ่มๆ สีน้ำตาลหุ้มอยู่ ผลแก่เดือนพฤศจิกายนถึงมกราคม คุณสมบัติพิเศษของไม้สัก ทนทานจากปลวกและมอด เพราะในเนื้อไม้มีสารเคมีพิเศษอยู่ชนิดหนึ่งชื่อ โอครีซินเมทิลอีเทอร์ สารเคมีชนิดนี้พบโดยนักวิทยาศาสตร์ของกรมป่าไม้ ไม้สักเป็นไม้เนื้อแข็งตามมาตรฐานของกรมป่าไม้ มีความแข็งสูงกว่า 1,000 กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร และมีความทนทานตามธรรมชาติ 11-18 ปี สนธิสัญญาเบลริงคือสนธิสัญญาระหว่างสยามกับสหราชอาณาจักร ลงนามกันในพ.ศ. 2398 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีสาระสำคัญคือให้สยามเปิดเสรีทางการค้า อนุญาตให้ตั้งกงสุลอังกฤษในกรุงเทพมหานคร รวมทั้งต้องรับประกันสิทธิสภาพนอกอาณาเขตของอังกฤษ สนธิสัญญาเบลริงไม่เพียงเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในด้านการค้าขายสมัยใหม่ของสยามเท่านั้น เพราะถ้ามองในแง่ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมแล้ว ยังเป็นจุดที่เริ่มต้นของการทำลายไม้สักในสยามอีกด้วย สนธิสัญญาเบลริงและสนธิสัญญาอื่นๆถัดมา ได้กระตุ้นให้เศรษฐกิจสยามขยายตัว ระบบตลาดจากที่เคยผลิตตามกำลัง กลายเป็นการผลิตเพื่อการส่งออกมากขึ้น หนึ่งในนั้นคือ อุตสาหกรรมไม้สักเริ่มอย่างจริงจังในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยในพ.ศ. 2415 ฮันนีน แอนเดอร์เซน กัปตันเรือชาวเดนมาร์ก ได้นำไม้สักใส่เรือสำเภาไปขายที่เมืองลิเวอร์พูลประเทศอังกฤษ ปรากฏว่าขายได้หมด ทำกำไรได้หลายเท่าตัว ปีพ.ศ. 2427 หลังสนธิสัญญาเบลริง อังกฤษได้ขยายการทำไม้สักเข้ามาทางเหนือของสยาม บริษัทอังกฤษแห่งแรกที่ได้รับสัมปทานตัดไม้สักในป่าไม้ภาคเหนือคือบริษัทบอร์เนียว ตามด้วยบริษัทอื่นๆ เช่น บริษัทอีสต์เอเชียติก บริษัทหลุยทีเรียวโนเวล ซึ่งนอกจากชาวตะวันตกที่ได้ผลประโยชน์จากการค้าไม้สักแล้ว อีกกลุ่มที่ได้ผลประโยชน์ก็คือบรรดาเจ้าเมืองในภาคเหนือ ที่ถือว่าไม้ในป่าเป็นกรรมสิทธิ์ของตนเอง จึงสามารถเก็บภาษีหรือเงินกินเปล่าได้เอง ต่อมารัฐสยามได้เห็นความจำเป็นในการควบคุมการทำป่าไม้ จึงยืมตัวนาย H.A. สเลดผู้เชี่ยวชาญการป่าไม้ของพม่า มาช่วยวางแผนจัดการป่าไม้ของสยาม และเมื่อมีการตั้งกรมป่าไม้ขึ้นในปีพ.ศ. 2439 นายเสลดก็เป็นอธิบดีกรมป่าไม้คนแรก การตั้งกรมป่าไม้เป็นจุดเปลี่ยนทางอุตสาหกรรมป่าไม้ในไทยอีกครั้ง เพราะเป็นการประกาศว่ารัฐบาลเป็นเจ้าของป่าไม้ทั้งหมดแทนเจ้าเมือง และรัฐบาลเป็นผู้จัดเก็บภาษีเอง โดยแบ่งรายได้ส่วนหนึ่งให้แก่เจ้าเมือง อุตสาหกรรมไม้สักเป็นอุตสาหกรรมที่ต้องใช้เงินลงทุนจำนวนมาก อาจต้องใช้เวลาอย่างน้อย 5 ปี จึงได้ผลตอบแทนจากการลงทุน ขั้นตอนที่สำคัญมีดังนี้ ผู้จัดการป่าไม้จะเลือกต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่พอ จากนั้นเจ้าหน้าที่จะรัดหรือการต้นไม้ โดยจะตัดเปลือกไม้ให้เป็นวงลึก แล้วปล่อยให้ต้นไม้ยืนต้นตายใน 2-3 ปี แล้วจึงค่อยตัดต้นไม้ หากคุณตัดต้นสักแล้วทิ้งลงในน้ำทันที ต้นสักจะจมน้ำ ในฤดูแล้ง ช้างจะลากซุงไม้สักไปยังลำธารที่ใกล้ที่สุด ซึ่งเชื่อมต่อกับแม่น้ำสายหลักสายใดสายหนึ่ง เช่น ปิง วัง ยม และน่าน เมื่อระดับน้ำสูงในฤดูฝน พวกเขาจะทิ้งท่อนไม้ลงในแม่น้ำ หลังจากนั้น หวังว่าท่อนไม้จะลอยไปถึงปากน้ำโพนครสวรรค์ ก่อนที่จะปล่อยท่อนไม้ พวกเขาจะทำเครื่องหมายชื่อบริษัทไว้บนท่อนไม้ การสังเกตท่อนไม้สักที่ลอยน้ำเป็นภาพที่คุ้นเคยสำหรับคนที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำปิง วัง ยมและน่านมาหลายทศวรรษ บางครั้ง ท่อนไม้ลอยเหล่านี้ ได้สร้างความเสียหายบางอย่างเช่น ในเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2475 ท่อนไม้สักสร้างความเสียหายให้กับสะพานข้ามแม่น้ำปิงแห่งแรกในเชียงใหม่ ความเสียหาย นั้นรุนแรงถึงขั้นต้องรื้อสะพานทิ้ง ที่ปากน้ำโพ พนักงานต่างชาติของบริษัทไม้สักและคนงาน จะรวบรวมท่อนไม้ และประกอบเข้าด้วยกันเป็นแพขนาดใหญ่ จากนั้น พนักงานในพื้นที่จะบังคับแพเหล่านี้ไปตามแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อไปยังกรุงเทพ และไปสิ้นสุดที่โรงเลื่อย กระบวนการทั้งหมดตั้งแต่การรัดต้นไม้หรือการต้นไม้ไปจนถึง การมาถึงกรุงเทพ อาจใช้เวลานานถึง 5 ปี ขึ้นอยู่กับฤดูฝน แต่อย่างไรก็ตาม ท่อนไม้บางท่อน ไม่ได้ไปถึงปากน้ำโพนครสวรรค์ ท่อนไม้หลายท่อนติดค้างหรือติดอยู่ระหว่างทาง ผู้จัดการป่าไม้ต้องล่องเรือเพื่อค้นหาท่อนไม้ที่ติดค้างของบริษัท กิจกรรมนี้เรียกว่าการตรวจนับสินค้าหรือการนอนค้าง เมื่อเขาพบท่อนไม้ที่ติดค้าง พวกเขาต้องหาวิธีการนำมันขึ้นมาบนน้ำอีกครั้ง ซึ่งเป็นงานที่ยาก ตัวอย่างเช่นบริษัทบอมเบย์เบอร์มาเทรดดิ้ง เตรียมที่จะยุติการดำเนินงานในเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2498 พวกเขาจึงตรวจนับท่อนไม้ทั้งหมดที่ติดอยู่ตามริมฝั่งแม่น้ำ บนเนินทรายในแก่งน้ำและที่อื่นๆ มีไม้ท่อนมากกว่า 3,300 ท่อน ติดอยู่ในแม่น้ำปิงและแม่น้ำวัง ทุกบริษัททำไม้ จะมีโรงเลื่อยในกรุงเทพริมแม่น้ำเจ้าพระยาแพไม้สักสิ้นสุดการเดินทางอันยาวนานที่นี่ หลังจากแปรรูปที่โรงเลื่อยแล้ว ไม้สักแผ่น จะถูกส่งออกไปยังประเทศในเอเชียมากกว่ายุโรปเช่น อินเดียของอังกฤษ จีนและญี่ปุ่น ในพ.ศ. 2498 สัญญาเช่าป่าไม้ของบริษัทบอมเบย์ เบอร์มาเทรดดิ้งและบริษัทอื่นๆหมดอายุลง และทางการไทยไม่ได้ต่ออายุให้ ผู้ถือสัมปทานต่างชาติ 5 รายถึง 4 รายเป็นชาวอังกฤษและ 1 รายเป็นชาวเดนมาร์ก จะต้องแบ่งปันป่าที่มีอยู่1 ใน 3ให้กับองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ของรัฐบาลสยามเป็นเวลา 15 ปี ทำให้บริษัทไม้สักต่างชาติ ตัดสินใจยุติการดำเนินงานในที่สุด